กลับบ้านแล้วก็พี่น้องเมืองทาง โอ้ย เล่นเอาซะแอวเข็ดแล้วหมดแล้ว พี่น้องเมืองทางเมืองทาง กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว นี่กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องเมืองทางเด้อค่ะนี่ นี่คือทางกลับบ้านนะคะ จะโดดอีดงแห้งโดดอีดง นี่มันนี่มันนี่มันพี่น้องเบิ่งมัน เฮ้ยเบิ่งทาง ลุบลุบสิลายแห้งนะคะนี่ลุบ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 อือโอ้โอ้ โอ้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 
เป็นคลื่น
โอ้ยต้องเซียนดีๆเด้อนี่ขับรถได้เนี่ยพี่น้องถ้าบ่เซียนบ่ได้เด้นี่เบิ่ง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 ทางพี่น้องหลุมลุบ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 โอ้ย โอ้ อ่ะโยโยโย อึ๊บ กลับบ้านแล้วก็พี่น้องเมืองทาง โอ้ย เล่นเอาซะแอวเข็ดแล้วหมดแล้ว พี่น้องเมืองทางเมืองทาง